อยู่สยามพี่น้องเอ้ยเบิ้งคน พากันหลั่งลงไป ด้านล่างเนาะทุกคนโอ้โหสถานีสยาม แทบแตกเลยทุกคนเลยคนนะ อ๋อโธ่ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วทุกคน คนนะ ท่านผู้ชมเลย ดู อ๋อ ฝรั่งต่างชาติเต็มเลยทุกคนเอ้ย อายา สยาม สถานีสยามแทบแตกมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยทุกคนนะ โอ้หลายแห่งอันนี้ทุกคน คนนะ โหดท่านผู้ชมเลย อันนี้อยู่ชั้น2ทุกคน โอ้หลายแห่งอันนี้ ไปท่านผู้ชมเลย เดี๋ยวมาท่องก็จะลงไปด้านล่างแล้วทุกคน ไป หาทางลงกันทุกคนเลย มันตีทุกคนนะคนความมันหลาย อ๋อ ส่วนท่านผู้ชม นี่ฝรั่งต่างชาติเต็มเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าเขาเจ้ามาแต่ทางใดนะทุกคน ก็ถกชุลมุนวุ่นวายกันเลย ยอดดีทุกคนเลยทุกท่านเลย อ๋อ ไปท่านผู้ชม โอ้คน ชาวต่างชาติหลายแห้งหลายแห้งพี่น้องเอ้ยพูดนะ โอ้โธ่ พูด โอ้โหไปพี่น้องเดี๋ยวบ่ท่องก็สิพาท่านผู้ชมเบิ่ง อยู่บนสกายวอล์กว่ามันสิหลายขนาดใดเนาะทุกคนพูดนะ โอ้โธ่ นักท่องเที่ยว ท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยว พาท่านผู้ชมเบิ่งรถ พู้นนะ โอ้ ตัวนี้คือรถ โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย ความสวยงามของ ไฟรถนะทุกคน สวยงามอีหลี สวยงามจริงๆ พู้นนะ พู้นนะ ในห้างเต็มเลยพี่น้องเอ้ย พู้น โอ้โห ไป เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเบิ่งนักท่องเที่ยวอยู่บนสกายวอล์กจักหน่อยนะทุกคน ว่ามันสิหลายขนาดใด พู้นนะ ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห อาตี๋อาหมวย ฝรั่งต่างชาติ พู้นนะ อ๋อ ท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวจักเขาเจ้ามาแต่ทางใดเนาะ หลายพิลึกพิโล แท้เอาว่าท่านผู้ชมเอ้ย พู้น มาแบบบ่ขาดสายเลยทุกคนเด้ พู้นนะ ป๊าดโธ่ พู้น รถทางนี้พี่น้องเอ้ย พู้น ยาวไปฮอดพู้นเลยทุกคนเอ้ย รถ พู้นนะ ป๊าดโธ่ นักท่องเที่ยวท่านผู้ชมเอ้ย พู้น โอ้ เบิ่งเอาท่านผู้ชมเอ้ย เขาเจ้ามาตั้งแต่ น่าจะมาตั้งแต่ เซ็นทรัลเนาะพี่น้อง เซ็นทรัลเวิลด์ ประตูน้ำ เบิ่งติ หลั่งมาไหลมาพี่น้อง โอ้ย โอ้โห พู้นนะ มาแบบบ่ขาดสายเลยพี่น้องเอ้ย มาแบบ เหมือนกับสายฝนเลยพี่น้องเอ้ย พู้น บ่สิว่าชาวต่างชาติ บ่สิว่า อาตี๋อาหมวยนะทุกคน สิว่าชาวไทยเต็มเลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเขาเจ้ามาแต่ทางใดนะทุกคน พู้นนะ โอ้โห หลั่งมาไหลมาแบบบ่ขาดสายนะทุกคน ไปท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งอยู่ในห้างจักหน่อยนะทุกคน ว่าบรรยากาศอยู่ในห้างสยามมันสิเป็นจั่งใดนะทุกคน ว่าคนมันสิหลายบ่ พู้นนะท่านผู้ชม บ่จักคนไป บ่จักคนมา เต็มสารมุนวุ่นวายกันเลยทุกคนนะ พู้นนะ โธ่ คน ฝรั่งอันนั้นมันหลายคักพี่น้องเอ้ย ฝรั่ง ต่างชาติ ชาวจีนก็เยอะ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โธ่ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวทองก็สิมุ่งหน้าเข้าไปทางห้างเนาะพี่น้อง ห้างสยาม ไปชมเบิ่งบรรยากาศ ว่านักท่องเที่ยวมันสิหลายขนาดใดเนาะทุกคน ไป มีแต่ฝรั่งพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ชาวต่างชาติ เต็มเลยทุกคนเลย อ๋อ โธ่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองสิลองเข้าไปเบิ่งในห้างเนาะทุกคน พู้น อ๋อ โธ่
บัตรรถไฟฟ้าแจกฟรีค่ะ
พู้น
บัตร 150 บาท แจกบัตรด้วยแจกเงินด้วยนะคะ แจกบัตรด้วยแจกเงินด้วยค่ะ
ยา ท่านผู้ชมเลย
แจกฟรีด้วยนะคะ
นี่ตอนนี้บ่าวทองเข้ามาอยู่ในห้างสยามพารากอนแล้วเนาะทุกคน นี่บรรยากาศ โอ้ เย็นฉ่ำ นักท่องเที่ยวก็ชุลมุนกันอยู่ทุกคนเอ้ย พู้นน่ะ โอ้โห พู้น พู้น โซนนั้นก็เป็นโซนอาหารนะทุกคน โซนอาหาร พู้น คนก็เต็ม นักท่องเที่ยวก็หลาย โซนอาหาร เต็มเลยทุกคนนะ ไปพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย ความสวยงามของห้างสยามพารากอน ไฟแสงสีสวยงาม ไปพี่น้อง เดี๋ยวออกไปเบิ่งด้านนอกจักหน่อย โพดพี่น้องเอ้ย อยู่ด้านบน อ๋อ โพด ชุลมุนวุ่นวายพี่น้องเอ๋ย นักท่องเที่ยวหนาแน่น เต็มไปหมดเลยพี่น้องเอ๋ย จักคนเข้าจักคนออก ชุลมุนกันเลย โอ้ โธ่ พู้นนะท่านผู้ชมเอ้ย โธ่ ພຸ້ນນະ คนหลายหลาย บรรยากาศดี ดอกไม้ประดับประดาสวยงามข้างในเนาะทุกคน ພຸ້ນ ໂອ້ ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห อันนี้คือบรรยากาศอยู่ข้างใน นี่ลิฟต์พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ยืนต่อแถวกันขึ้นลิฟต์พี่น้อง โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย พู้น ความกว้างใหญ่ไพศาล นี่ โอ้โธ่ ພຸ້ນນະ ໂອ້ ຊຸລະມຸນກັนเลย ພຸ້ນ ໂອ້ ທຸກ ຝຣັ່ງຫຼາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ฝรั่ง ພຸ້ນ บันไดเลื่อน บันไดเลื่อนแทบหักพี่น้องเอ้ย ພຸ້ນນະ คือสยามพารากอนนะทุกคน ພຸ້นນະ โอ้โธ่ จากชั้นล่างชั้นบนทุกคนเอ้ย เต็มหมดเลย ว้าว ท่านผู้ชม ພຸ້ນ ພຸ້ນ ความสูง โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย ພຸ້น อยู่ด้านล่างก็เต็ม ท่านผู้ชมเอ้ย ພຸ້ນ เต็มทุกชั้นนะบันไดเลื่อน โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ย ພຸ້น หลั่งมา หลั่งมา หลั่งมาพี่น้องเอ้ย จักมาแต่ทางไหน นักท่องเที่ยวก็ได้ เยอะแยะมากมาย หลั่งมาไหลมาเที่ยวประเทศไทย ส่ำสิเอาเงินพี่น้องเอ้ย เอา ท่านผู้ชมเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวทองกะสิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ มักกะฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตาม สิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้อง บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ